แอนแอนแอนระเบิดถึงส่งท้ายปีเก่าวันนี้เสนอตอนพิเศษครับ ตอนรวมความฮาสอง
ปีใหม่แล้วมันก็ต้องคลึกคลื้นหน่อย
เอาเลยถูกต้องเลย
ปีใหม่มันเกือบจะ
แหมเราเราก็ต้องทำตัวแบบให้กลมกลืนกับกลิ่นไอปีใหม่ไง
ทำยังไงทำยังไง
ปีใหม่แล้วเมื่อไหร่จะมีลูกใหม่กับฉันอีกสักคนล่ะ พักนี้ไม่ค่อยขยันเลยนะ
โอ้ยมาขยันกับฉันหรือเปล่า แหมจริงๆจะปีใหม่แล้วพี่โหน่งน่าจะขอแก้วแต่งงานเลยเนาะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ไง
ไม่แน่ไม่อะไรจ้า
ไม่แน่อาจจะไปขอแต่งไง
แต่งกับใครพี่โหน่ง
ยายชายายชา
อ๋อยายชา
จ้าไปเลยยายชาของฉันยายชาของฉัน
เอ๊ะว่าแต่ว่า
เอ้าเอ้ามาแล้วหนักไหมเนี่ยหนักไหมเนี่ยมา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 
ปีใหม่จ้าเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ
โอ้ย
ดูมีอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้ปีใหม่คุณศิลาอาจ
เอามาให้พวกเราเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะเนี่ยพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นี่เอามาจาก
นี่คราวที่แล้วมาก็มาพร้อมกับความสนุกสนานมีภาพมาให้ดูเยอะแยะเลยจำได้ไหม
นี่ได้นี่พี่รอมาตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้ว
นี่
บอกว่าจะนำภาพสนุกสนานมาให้ดูอีก
ติดใจใช่ไหม
นี่เขารอมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
บอกตรงๆนะอาทิตย์นึงมันผ่านไปไวมากเลยพี่เท่ง
ใช่
นี่พอไปมันไม่รู้ตัวเลยสิบปีระเบิดเถิดเทิงแล้วเนี่ย
อ้าว
ตอนนี้ไม่รู้ตัวเลย
ใช่ มีระเบิดเถิดเทิงแล้วใช่ไหมเราก็ต้องยิ่งเพิ่มความมันความสนุกความเฮฮาเหมือนมะพร้าวพี่เท่ง
มะพร้าวทำไม
มันมันยิ่งแก่ใช่ไหมยิ่งห้าวมันยิ่งมันยิ่งแก่ยิ่งสวย
ไม่ต้องรอรอช้าไม่ต้องพูดเลยอยากจะไปดูแล้ว
อยากไปแล้วใช่ไหมอ้าวงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
มาที่มุกแรกกันดีกว่านะครับ มุกขาอำประจำซอย <laughs> จะมีใครบ้างไปชมกันดีกว่า
เนี่ย ผัวเมียคู่นี้รักกัน
ผัวเมียน่ะ
นี่นี่เพิ่งพาเมียไปทะเลมาเนี่ย
อ๋อรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยติดคุกตั้งสามวัน ให้เมียลงทะเลปลาตายเป็นเบื่อ
นี่อะไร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 
ตายตายจดหมายติดตาม ตายจดหมายติดตาม
พอเลยพอเลย เข้าใจแล้วลูกกับผัวที่ไม่อยู่บ้านเพราะอะไร
ตายเลยนะพี่มาแย่งเรานะ
มีวิธีหนึ่ง
ผมนี่ติดมากเลยเออชิงร้อยชิงล้าน ชอบแก๊งสามชาติชอบไอ้ตลกหัวโล้น ไอ้ตลกซุปเปอร์สตาร์เนี่ยขวัญใจเขาเลยชอบลื่นล้มลื่นล้มแต่ก็ฮา นี่นะ เฮ้ยเลยไอ้เรื่องเมียของไอ้อะไรไอ้ตลกมีหนวดไอ้เท่งอะไร ไม่ได้ตามข่าวมาเลย
สำคัญเนี่ยเราต้องดูแลรูปร่างผิวพรรณเนี่ยให้สดใสผุดผ่อง เวลาใส่ชุดแต่งงานเนี่ยมันจะได้ดูเด่นเป็นสง่าไง
ทำให้ร่างกายผุดพองใส่ชุดแล้วจะได้เด่น คุณแพรวใส่ชุดไหนคะได้เด้อ
สวัสดิ์เสวียนเลยเหรอเอาเอาเอา ยอมแล้ว
โหน่งเอง
มึงจะมาจี้กูทำไมอ่ะ
จี้บ้าอะไรคุ้มกัน
เฮ้ยเฉยยาเลยเว้ย
นี่ตำรวจเห็นจะจับมึงเอาเนี่ย มึงจะยิงทำไม
ลูกเยอะอ่ะ
โอ้ก็ถึงว่าหลายจังหวัด
เอาเลย จะรู้เรื่องไหม
ไปดูหนังแอบคนข้างบ้านไหม
ที่พระเอกเป็นตลกป่ะ
ถูกต้อง
ที่มีหนวดป่ะ
ถูกต้อง
แอบลูกซื้อสี่แผ่น
ชอบเหรอ
เอามาตอกใส่ไม้แล้วก็เข็น
แม่กำลังสนุกเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีมุกฮาๆรออยู่อีกมากมายครับ
ระเบิดเถิดเทิง
นั่นไง
ดังกว่าความรักของใคร
รักเราไม่ตะไลเปิดเปิด
ไปเที่ยวรักใครใคร
รักเราดังไปไกลนั่นไง
จะเก็บเอาไว้ทำไม
รักเราเรามีใจให้กัน
ถึงวัน
ก็ต้องระเบิด ระเบิดเถิดเทิง
นั่นไง
ดังกว่าความรักของใคร
รักเราไม่ตะไลเปิดเปิด
ไปเที่ยวรักใครใคร
รักเราดังไปไกลนั่นไง
จะเก็บเอาไว้ทำไม
เมื่อเรามีใจ
ให้กัน
ถึงวัน
ก็ต้องระเบิด